สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ผมมาต้อนรับความเป็นความปังเกี่ยวทุกคนจ้า ว้ายเลขออกไปแล้วก็สวงในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดแน่สำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครมีโชค สารภาพมา ใครไม่มีโชคก็สารภาพมา ถามพี่เป้ พี่เป้ได้ไหมฮึ กินยากขนาดเลขรัฐบาลดิให้ว่าวต่อกัดแก้วใส่รัฐบาล มาจ้ะเน้นย้ำว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบแชร์คลิปนี้ออกไป คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์นะจ๊ะทุกคนจ๋าเพื่อแบ่งปันแนวทางตัวเลขสวยๆ สำหรับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะว่าทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรและความน่าจะเป็นเท่านั้นอยู่ที่ดวงใครดวงมัน หมานไผหมานมัน สำหรับเลขเงินล้านที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะแยะจังเลยเลขเงินล้านยี่ปั๊วสั่งเก็บพี่เป้งวดนี้มาหรือยังที่ยี่ปั๊วสั่งเก็บลอตเตอรี่อะไรนั่นนะเพิ่นวะ หนูได้สามแปดแปดสามก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามเนาะเชื่อแหละว่าหลายๆคนคือแบบเลขมันเยอะ อาจารย์มันแยะ <laughs> มันอยู่ที่ดวงอ่ะมันอยู่ที่ความว่าหมานไผหมานมัน นะคะเลขเงินล้านยี่ปั๊วสั่งเก็บงวดนี้มาแล้วนะคะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้ เลขสัญจรนอนมาเผินว่าสิแหละพี่เป้เลขสัญจรนอนมางวดนี้สัญจรเชียงใหม่ ก็เน้นย้ำคือเก่าเด้อว่า ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเผินว่าสิเด้แต่งวดนี้นะเพิ่นให้มาแบบว่า เพราะปกติไอ้สั่งเก็บลอตเตอรี่ก็เป็นเลขล่างเนาะและงวดนี้เพิ่นมีแถมบนน้ำดะ <laughs> ประเด็นคือเพิ่นมีแถมบนน้ำเด้มีล่าง มีบนอ่าพี่น้องคะแต่ที่สำคัญ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะและที่สำคัญถ้าถามความคิดส่วนตัวของพี่เป้คือพี่เป้ชอบที่ว่า เน้นล่างให้ ให้หาลอตเตอรี่นะคะ เลขสัญจรเป็นอย่างที่แบบว่า เวลามันออกต้องฮะ สัญจรเชียงใหม่แม่นไผอยู่เชียงใหม่แน่ใครที่ดูคลิปของพี่เป้อยู่ ใครที่อยู่เชียงใหม่งวดนี้คนเชียงใหม่ชอบเลขอะไรเอ่ยนะคะทุกคนคะปะ สำหรับเลขเงินล้านบนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้นะคะ เน้นย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเด้อ เลขเงินล้านงวดนี้เด่นบนเน้นบน ตามนี้จ้ะ หกสาม หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด หกสาม หกเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด นะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์เด่นมากๆที่แบ่งปันตัวเลขสวยๆสูตรเงินล้านนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาเน้นย้ำว่า เพิ่นได้หลายขนาด <laughs> แล้วได้หลายขนาดพี่น้องเอ่ยงวดบางอย่างนี่เพิ่นกา ให้แบบว่า ให้ซี่โตเนาะงวดบางอย่างนี่ก็ให้ซี่โต แล้วงวดนี้ เน้นล่างเลยค่ะพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างส่วนเน้นล่างเงินล้านนะคะเราไปดูกันค่ะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบขอบพระคุณอาจารย์เด่นมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขเงินล้านให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน อ่ะบัดนี้เขาก็สิมาขึ้นพร้อมกันเลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะตามนี่ค่ะไผมักบนบนไผมักล่างล่างด้วยแต่พี่น้องจ๋าก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนที่สำคัญนะคืออย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะ เป็นจังไดล่ะพี่น้อง งวดนี้เชื่อได้เลยว่าหวยสัญจรเชียงใหม่ อันผู้ว่าเราก็คือสิดังคือเก่าแล้วนะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็จับจ้องไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกฉลาก ทะเบียนรถผู้ว่า อายุผู้ว่าผู้ว่าคนที่เท่าไรจังหวัดโอ้ข้อมูลเชียงใหม่ หลายๆแหล่งอะไรพี่น้องแล้วก็เลข เลขที่ที่เพิ่นสิไป ที่เพิ่นสิไปออกบ่ว่าสิเป็นโรงแรมบ่ว่าสิเป็น หน่วยงานใดที่เพิ่นสิออกเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีเดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะก็อดใจอดสาเอาเบิ่งพี่เป้ให้มันครบ มันครบเท่าไหร่วะให้มันครบแปดนาทีและที่สำคัญน่ะ แจ้งข่าวนะคะ แจ้งข่าวว่า แนวทางของอาจารย์แอดใต้ฟ้านะคะ ของแอดใต้ฟ้า ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรืออะไรก็ตามนะคะ อาจารย์แอดใต้ฟ้าบอกว่าของดการวางแนวทางก่อน สักปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่เป้ว่าสั่นแหละ <laughs> คือมาหึงเดี๋ยววะว่าแต่อาจารย์บอกว่ามันแบบมันหลุดมันหลุดมาหลายงวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอคิดขอคำนวณขอปรับปรุงสูตรก่อนแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้แกแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ยังคอยสนับสนุนดูแนวทางของอาจารย์แอดใต้ฟ้าอยู่นะคะ พี่เป้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์เหมือนกันที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขสวยๆให้กับ เอฟ ซี เราจะรอคอยเนาะเราจะรอคอยวันที่อาจารย์กลับมาแบ่งปันแนวทางอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนเฮง ขอให้ทุกคนปัง จักสิว่าจังไดอีกเหิงซ้ำใดเดี๋ยวนี้นะมันจะสิบแปดนาทีนะ คือคือในใจอยากอยากไลฟ์สดอยู่ มันก็ไล่ได้อยู่ พอไลฟ์สดปุ๊บ อันก่อนที่สิไล่น่ะก็คือว่าสิเว้าจักซั่นเว้าจักซี่ พอไล่ปุ๊บ พี่เป้น่ะเว้าบ่ออก ปากบ่เป็น <laughs> แล้วเราจึงมาเว้านัวหัวม่วนกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อขอให้โชคดี ขอให้เฮงขอให้ปังแม่นไผที่มักแนวทางเงินล้านของอาจารย์เด่นนะคะ อาจารย์เด่นยี่ปั๊ว ยี่ปั๊วแบบยี่ปั๊วเจ้าดัง อ่า ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย